ทุกคนวันนี้ผมจะมาแกล้งลุงบ๊วย โดยที่ว่าผมนั้นจะกลายร่างเป็นตัว Sammy และลุงบ๊วยก็จะโดนแกล้งอีกมากมาย ผมจะโชว์โมเดลตัวละครมากมายใน Steal a Brainrot ไม่ว่าจะเป็นช้างสตรอเบอรี่หรือว่า Six Seven หรือแม้กระทั่งผมจะสร้าง Sammy มินิที่มีมูลค่าหนึ่ง trillion นั่นเอง แถมยังมี spider แมงมุมที่ผมจะแกล้งกับลุงบ๊วยด้วยนะ และนี่ก็คือคอมเมนต์ที่ผมนั้นถูกใจในคลิปที่แล้ว ทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆนะ เพราะที่ว่าผมนั้นจะเอาคอมเมนต์ของทุกคนเนี่ยไปเอาขึ้นในคลิปหน้าและที่สำคัญทุกคนอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกระทืบไลค์และกด subscribe จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมคลิปกันเลยยูฮู
เฮ้ยทำไมตัวของฉันมันกากจังเลยวะเนี่ย
น่าสงสารลุงบ๊วยชะมัดเลยนะทุกคน
เฮ้ยดูนั่นสิถึงแม้ว่าฉันจะมีตัว secret แค่ตัวเดียวแต่ว่าตัว common มีทั้งสองตัวเลยเหรอเนี่ย
เฮ้ยลุงบ๊วย
เฮ้ย เจทีวีมาอะไรอย่างนั้นเหรอเฮ้ยฉันไม่อยากสนใจนะตอนนี้ฉันต้องทำเงินให้ได้มากที่สุดนะ
โอ้ยลุงบ๊วยไม่ได้สนใจผมผมบอกเลยนะ
เฮ้ยว่าไงเจทีวี
เออไม่มีอะไรฮะ
เฮ้ยของแกก็ไม่มีเหมือนกันนะโถเอ้ยอย่ามาว่าฉันเลยนะ
เฮ้ยโถยเอาละในวันนี้นะผมบอกเลยว่าผมจะมาแกล้งลุงบ๊วยโดยการที่ผมนั้นกลายร่างเป็น Sammy นะ you know ดูนั่นสิทุกคนเห็นอะไรแวบๆไหมเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูแล้วกันว่าผมนั้นมีตัวอะไรแต่ตอนนี้นะเย่ดูนี่สิในฐานลับของผมนั้นมีเจ้าตัว Elephant Strawberry ถึงสองตัวเลยนะและที่สำคัญมีตัว Spider Sammy ด้วยนะแล้วก็นี่ six seven you know สองตัวเลยนะแถมยังมีสถานะไฟช็อตด้วยนั่นเองอะนะและนี่ผมก็จะกลายร่างเป็น Sammy นั่นเองแล้วก็มีตัวเจ้าเจ้าตัว spider ที่ผมนั้นจะปล่อยกรงเอาไว้หลอกล่อลุงบ๊วยอะนะ <laughs> ผมก็พร้อมแล้วที่จะกลายร่างเป็น Sammy let's go ย่านี่นะเป็นไงล่ะแล้วก็จากนั้นอะนะสัตว์เลี้ยงของผมที่เป็น spider Sammy เฮ้ยว่าไงเพื่อน
อ๋อแกจะทำอะไรฉันอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องเป็นห่วงนี่นายมีหมวกสีแดงและฉันก็มีหมวกสีแดงแน่นอนนายคือสัตว์เลี้ยงของฉันเองอะนะว้าวว้าวว้าวอะไรกันเนี่ยโอ้พลังของนายอย่างนั้นเหรอไม่นะโอ้โคตรเจ๋งเลยนะที่นายปล่อย spider ให้มาต่อสู้กับฉันอย่างนั้นเหรอ
อืมฉันไม่ได้ตั้งใจนะ
เฮ้ยเอาละแกไปอยู่ในกรงใหม่ซะฉันคิดว่าฉันจะกลายร่างเป็น Sammy ให้ลุงไว้เชื่อซะหน่อยว่า Sammy นะกำลังบุก Steal a Brainrot นะนะเฮ้ยเฮ้ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ยน่าจะปล่อย spider ให้ต่อสู้กับฉันอย่างนั้นเหรอโถ่เอ้ยเอาล่ะปิดประตูไปหาลุงบ๊วยก่อนละกันน่ะนะเฮ้ยลุงบ๊วยอยู่นั่นนั่นเองอะนะ
เฮ้ยไม่มีตัวละครเลยนั่นเนี่ยเงินก็แทบไม่มีแล้วนะ
เฮ้ยลุงบ๊วย
อ๋อโอ้ Sammy อย่างนั้นเหรอฉันไม่เชื่อหรอกนะไอ้ Sammy เป็นแอดมินที่จะมาอยู่ใน Steal a Brainrot เนี่ยนะออกไปเลยนะ
ใจเย็นก่อนสิงั้นเอางี้แล้วกันผมจะทำให้ลุงบ๊วยนั้นกลายร่างเป็น Sammy ดีไหมเนี่ย
จะบ้าตายแกจะทำอะไรฉันน่ะ
นี่นะเฮีย
โอ้โอ้โอ้ไม่นะนี่ฉันกลายร่างเป็นตัวอะไรวะเนี่ยโอ้เดี๋ยวนะในมือของฉันมีเพชรได้ไงเนี่ย
แน่นอนเพราะว่าฉันคือ Sammy เสกให้นายนั้นกลายเป็นลูกน้องของฉันน่ะนะ
โอ้โคตรเจ๋งเลย Sammy เฮ้ยฉันขอบใจนายมากเลยนะตอนนี้ฉันรวยรวยแบบว่าอยู่ๆฉันก็รวยอย่างนั้นเหรอโถ่เฮ้ยและแถมมีเพชรโคตรเยอะเลยนั่นเนี่ยเฮ้ยเก็บไว้ก่อนนะตอนนี้ฉันไม่มีเงินชิบหายแน่
เออลุงบ๊วยทำอะไรอย่างนั้นเหรอ
รู้จักชื่อฉันได้ไงวะเนี่ย
ว้าวดูนั่นสิผมเสกให้ลุงบ๊วยนั้นกลายร่างเป็น Sammy อยู่ๆมีตัว secret
เออใช่จริงด้วยฉันมี secret ถึงสองตัวแล้วเฮ้ยตอนนี้ฉันรวยแล้วโอ้ไม่นะ secret ของฉัน
<laughs> ตอนนี้ผมคิดว่านะลุงบ๊วยเนี่ยกำลังเชื่อว่าผมนั้นกลายร่างเป็น Sammy แล้วล่ะอืมลุงบ๊วยไม่รู้ว่าเป็นผมอะนะแต่ผมนั้นจะเป็น Sammy ที่แกล้งลุงบ๊วยหลังจากนี้นั่นเองอะนะ <laughs> เอาล่ะตอนนี้ดูเหมือนว่าไหนดูซิโว้ spider ของเรายังอยู่เหมือนเดิมเลยนั่นเนี่ยเอาล่ะตอนนี้ฉันอยากให้นายนั้นออกไปจากกรงแล้วล่ะแล้วก็จากนั้นไปแกล้งลุงบ๊วยให้เชื่อให้ได้เลยว่านายนั้นคือสัตว์เลี้ยงของฉัน
โอ้ได้เลยครับท่านหัวหน้า
แน่นอนนายเป็นสัตว์เลี้ยงของฉันนายต้องเชื่อใจฟังฉันนะนะเฮ้ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ยนี่นะนี่นะนายจะปล่อย spider ให้อยู่ต่อสู้กับฉันทำไมกันเนี่ยเฮ้ยอะไรกันเนี่ยจะบอกนะว่านี่คืออะไรเนี่ย
แน่นอนนี่คือพลังที่ฉันนั้นจะมอบให้หัวหน้าของฉัน
นี่มันพลัง spider ที่นายยิงฉันอย่างนั้นเหรอมันโคตรเจ๋งเลยนะเนี่ย
เอาล่ะเราไปลุยกันเถอะ
โอ้ดูเหมือนว่านายพร้อมมากเลยนะเนี่ยเฮ้ยนั่นไงลุงบ๊วยกำลังทำอะไรอยู่วะเนี่ย
เฮ้ยฉันรวยเฮ้อ Sammy มันแจกให้ฉันนะโคตรดีใจเลยนะ
เอาละเอาละ spider ครั้งนี้นะจะจะให้นายนั้นไปจัดการบ้านลุงบ๊วยแล้วก็เอาพลังนี่ยิงบ้านของลุงบ๊วยซะเฮ้ยฉันคิดว่าน่าจะเจ๋งเลยนะเนี่ยเฮ้ยดูเหมือนว่าโอ้เดี๋ยวนะ secret สองตัวเลยอย่างนั้นเนาะ
โว้วนั่นมันตัวอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยว่าไงลุงบ๊วย
เออ Sammy นี่คือ spider Sammy อย่างนั้นเหรอ
แน่นอนสิพวกเรากลายร่างเป็น Family Sammy นั่นเองอะนะ
โว้โคตรเจ๋งเลยนะเออดูเหมือนว่าแกจะมอบ spider ให้อยู่ในฐานของฉันเนี่ยนะ
เอิมก็มีโอกาสเป็นไปได้อยู่นะ
โว้วอย่างนี้มันสามารถสั่งเงินให้ฉันดูนั่นสิมันสามารถ drop เพชรให้ฉันเพียบเลยนะเนี่ย
เป็นไงล่ะชอบละสิ
แน่นอนฉันชอบมากเลยนะเนี่ยโอ้ใจเย็นก่อนนะเราจะทำอะไรนะโอ้โอ้โอ้ไอหมอเนี่ยมันยิงอะไรเนี่ยโอ้ไม่นะเนี่ยมัน spider โอ้โอ้ไม่นะช่วยฉันด้วย
<laughs> อย่างนั้นแหละนะมันโคตรเจ๋งเลยนะเนี่ย
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยทำไมมันปล่อย spider อ้าวแล้วตัวละครเอ้าเฮ้ยนี่แกมาอยู่ในฐานของฉันแล้วก็ปล่อย spider ให้ฉันจัดการอย่างนั้นเหรอ
โว้ตอนนี้เขาก็กลับไปอยู่ในกรงแล้วนั่นเองนะ <laughs> ดูนั่นสิรู้ไหมผมกำลังเผชิญกับเจ้าตัว spider นั่นเอง let's go
เฮ้ย Sammy บานั่นเฮ้ยฉันไม่เชื่อหรอก
เอายังไม่เชื่ออย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยไอ้ Sammy
ว่าไงลุงบ๊วย
เฮ้ยนายรู้จักชื่อฉันได้ไงเนี่ยฉันไม่เชื่อหรอกนะวันนายนั้นกลายร่างเป็น Sammy นะ
เออไม่เชื่ออีกอย่างนั้นเหรออืมทำไงดีล่ะเนี่ย
เออฉันคิดว่านายต้องพิสูจน์อะไรให้ฉันเห็นก่อนนะเซ่
อืมเอางี้ละกันนะลุงบ๊วยผมมีฐานที่ที่อยู่ชั้นสามอ่ะนะมันคือมังกรที่ใครๆก็อยากได้นะมันคือมังกรในตำนานที่โคตรแพงเลยนะ
โอ้อย่างนั้นเหรอไหนพาฉันให้ดูหน่อยสิโว้โว้โว้
นี่ไม่คิดว่าจะเหมยอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยฉันจะขโมยมันให้หมดเลยไหนดูสิ
ไหนไปดูซิฮะ
โอ้อะไรกันเนี่ย
แน่นอนเป็นไงล่ะมันคือมังกรเคเนโลนี่อะนะ
ว้าวฉันคิดว่าแกน่าจะเติมนะ
คิดว่าผมเติมอย่างนั้นเหรอผมคือ Sammy จริงๆผมสามารถเสกมันได้อะนะ
เออถ้ามันเสกได้นะแกลองเอามังกรสักตัวหนึ่งแล้วก็ไปแจกให้คนกากเดี๋ยวเข้า
โอเคได้อะไรกันเนี่ยลุงบ๊วยไม่เชื่องั้นผมต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ลุงบ๊วยเชื่อว่าผมนั้นกลายร่างเป็น Sammy จริงๆอะนะเฮ้ยเราต้องแจกมังกรตัวนี้เลยอย่างนั้นเหรอ
เอาล่ะนี่คือฐานของมันของไอ้กากนี่ไปแจกให้มันซะ
โอเค ได้เลยเอาละนายคือผู้โชคดีที่ฉันน่าจะแจกให้นายละกันนะนี่นะ
อะไรกันเนี่ยอยู่ๆฉันได้มังกรเคเนโลนี่โคตรแพงเลยนะเนี่ยโอ้ไม่นะไอ้ไอ้ไอ้ Sammy นี่แกแจกให้มันทำไมกันเนี่ยเฮ้ยนายมันโชคดีจริงๆเลยนะเนี่ย
บอกแล้วว่าฉันนั่นคือ Sammy จริงๆอ่ะนะ
โอ้ไม่นะถ้ารู้อย่างนี้นายจะแจกจริงๆแล้วก็แจกให้ฉันยังดีกว่าเลยนะ
เป็นไงล่ะในที่สุดลุงบ๊วยก็เชื่อว่าผมกลายเป็น Sammy จริงๆแล้วล่ะนะ <laughs> เอาล่ะผมมีแผนต่อไปที่จะแกล้งลุงบ๊วยโหดเยอะเลยล่ะกดไลค์ให้ผมด้วยนะดูนั่นสิผมกำลังที่จะขโมยของไอ้หมอนั่นอยู่นะสินะลุงบ๊วยนี่มันเจ้าเล่ห์จริงๆเลยนะเนี่ย <laughs> เฮ้เฮ้เฮ้หวัดดีผู้เล่นของเราทุกคนนะนะวันนี้นะฉันคือ Sammy
ว้าวอย่างงั้นเหรอเนี่ยมัน Sammy จริงเหรอเนี่ย
เอ้าอย่างงั้นเหรอจริงด้วยแฮะ <laughs> ไม่ต้องตกใจอะนะแน่นอนในช่วงอีเวนต์เนี่ยก็จะมี Sammy ที่จะเข้ามาแจกของให้กับผู้เล่นของเรานั่นเองยาฮูเอาล่ะทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะวันนี้เนี่ยทุกคนจะได้รับตัวที่แข็งแกร่งที่สุดนะ
Sammy มันจะแจกของอย่างนั้นเหรอ
แน่นอนลุงบ๊วยกำลังเชื่อเลยละสิและทุกคนก็กำลังลุ้นอยู่นะสิว่าผมนั้นจะแจกอะไรและแน่นอนนะที่ผมจะแจกนี่คือตัวผมเองนะ
อย่างงั้นเหรอแจกตัวเองโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าสมมติว่าฉันกลายเราเป็น Sammy ฉันก็คงเสกทองเสกอะไรทุกอย่างได้นะเซ่
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไม่ใช่ตัวฉันแต่มันคือตัว Sammy มินินั่นเองอ่ะนะนี่นะโย่ดูนี่สิ
โอ้เดี๋ยวนะมันหันตูดให้เราทำไมกันเนี่ย
แน่นอนเพราะฉันไม่อยากให้ทุกคนนั้นเห็นก่อนนะว่ามูลค่ามันเท่าไหร่อะนะเดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงนะ
เฮ้ยถ้าแจกขนาดนี้เกมเกมคงพังแน่ๆเลยนะมันจะมีคนรวยที่สุดนะสิ
เฮ้ยไม่ต้องเป็นห่วงนะคนที่รวยอยู่แล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าผมจะไม่ให้นั่นเองนะผมจะให้กับคนที่แบบว่าเป็นฐานกากากันนะ
โอ้อย่างนั้นเหรอแน่นอนฉันก็คงที่จะมีโอกาสได้รับมันเอ้มันก็ต้องเป็นฉันเพราะฉันเนี่ยกากที่สุดในเมืองนี้แล้วล่ะ
<laughs> อย่างนั้นเหรอมั่นใจเหลือเกินนะนะคนมาดูนี่สินี่มันคือ Sammy มินิที่เป็นแอดมินว้าวแต่ว่ามันสามารถทำเงินได้สองร้อย billion ต่อวินาทีนะโอ้โหเป็นไงล่ะทุกคน
โอ้ถ้าฉันได้นะฉันคงรวยแน่ๆเลยนะ
และแน่นอนอย่างที่ผมบอกว่าผมนั้นจะแจกให้กับคนที่จนที่สุดในเมืองนี้และคนนั้นก็คือ
โอ้ต้องเป็นฉันอยู่แล้วล่ะลุงบ๊วยสิเออ
<laughs> ฐานเพชรนี่นั่นเอง
โอ้ไม่นะมันเป็นไปได้ยังไงกันเนี่ยทำไมฐานเพชรนั่นมันถึงได้ Sammy มินินะคนที่จนที่สุดมันคือฉันไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิลุงบ๊วยอืมผมรู้นะว่าทำไมลุงบ๊วยถึงไม่ได้นะ
เออดูนั่นสิมันมีฐานเพชรเลยนะฐานของฉันเนี่ยมันฐานโคตรกากแถมยังมีตัวละครแค่สามตัวเองนะ
อืมแต่แต่ว่า
ถึงแม้ไอ้ฐานนี่มันกากแต่มันก็มีมังกรแล้วก็มีตัว secret ถึงสามตัวนะมันมากกว่าฉันทุกอย่างมันก็เห็นอยู่แล้วว่าฉันมันกากที่สุดนะ
แต่ว่าสิ่งที่ผมนั้นคำนวณดูแล้วเนี่ยคนที่กากที่สุดคือคนที่ไม่มีโมเดลหรือว่าคนที่มีโมเดลมูลค่าน้อยที่สุดนะ
มันไม่เกี่ยวกับฐานอย่างนั้นเหรอเฮ้ยที่มันขายโมเดลทั้งหมดเพราะว่ามันซื้อฐาน diamond ไม่ใช่เหรอ
เอาละพูดเยอะเอาละเอานี่ไปซะนี่คือรางวัลของนายนั่นเองนะคนขายแมคโดนัลล์
โอ้มันมันอะไรกันเนี่ย Sammy มินิมีมูลค่าสองร้อย billion นี่นะมันโชคดีชะมัดเลยนะเฮ้ยทำไมคนที่ขายแมคโดนัลล์มันโชคดีขนาดนี้วะเนี่ยเออเป็นไปได้ยังไงนะไม่นะ
ขอโทษนะลุงบ๊วยทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าคนที่จนที่สุดคือใคร
เอ้ยขอบใจมากเลยนะเฮ้ยฉันเพิ่งขายโมเดลทั้งหมดที่ฉันมี secret หนึ่งร้อยตัวแล้วก็จากนั้นก็ซื้อฐานเพชรเฮ้ยฉันไม่คิดเลยว่าฉันจนขนาดนั้นแล้วก็ได้ Sammy มินิแอดมินสองร้อย billion ต่อวินาทีเนี่ยมันโคตรบ้าเลยนั้นเนี่ย
ดีใจกับนายด้วยนะจริงๆแล้วนายไม่ได้หรอกจริงๆแล้วเนี่ยฉันจะให้ลุงบ๊วยนะแต่ว่าฉันแกล้งลุงบ๊วยนะเข้าใจไหมเฮ้ยเดี๋ยวฉันขอริบคืนละกัน
ไอ้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะอะไรกันเนี่ย
นายไม่ควรได้รับมันเฮ้ยขอเก็บไว้ก่อนนะนี่มันตัว secret เลยนั้นเนี่ย <laughs> เอาล่ะทุกคนตอนนี้นะผมกำลังที่จะอัญเชิญอูดินดินดินดุนนะนะจะเป็นตัว secret ที่เป็นนักล่าในเครื่องนี้นั่นเองผมจะอัญเชิญมันออกมาแล้วก็จากนั้นผมจะทำให้มันนั้นกลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งเฮ้ย let's go อัญเชิญออกมาเร็วเข้าอูดินดินดินดุนรีบมาเร็วเข้าอูดินดินดินดุนฉันกำลังรอนายอยู่เนี่ยเอาล่ะฉันจะได้อัญเชิญนายแล้วนายจะเป็นผู้ที่แข็งแกร่งโย่ดูนี่สิโอ้พูดไม่ทันทันตัวเอาล่ะ
หวัดดีหัวหน้าของฉัน
แน่นอนอูดินดุนนายเป็นลูกน้องของฉันและตอนนี้ฉันจะใช้นายนะเป็นเครื่องมือของฉันนั่นเองอะนะโดยที่ว่าฉันนั้นจะเอานายมาเป็นผู้ที่แข็งแกร่งและถือทองที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วก็จากนั้นเป็นล่อตาลุงบ๊วยอะนะ
โอ้ได้เลยครับท่านหัวหน้านายจะสามารถทำอะไรกับฉันได้ทุกอย่างเลยอะนะ
เอาละเอาละแน่นอนอะนะตอนนี้ลุงบ๊วยฉันนั้นกำลังห่วยแตกที่สุดเลยนะเอิมเอาละนายนั้นเป็นผู้ที่แข็งแกร่งน่าจะสามารถแบกทองที่มากที่สุดในโมเดลของ Steal a Brainrot นั่นเองอะนะเอาล่ะฉันจะเสกนายแล้วนะเฮ้ย let's go ในที่สุดผมก็ทำได้สำเร็จนะ <laughs> เอาละนายจะเป็นลูกน้องของฉันนะนะ
โอ้ขอบใจมากเลยนะที่ทำให้ฉันนั้นเป็นผู้ที่แข็งแกร่งตอนนี้ฉันสามารถแบกทองได้เป็นโอ้ยเป็นล้านล้านบล็อกเลยนั่นเนี่ย
โอ้โหอะไรกันเนี่ยนี่นายปล่อยอะไรเนี่ย
มันคืออาวุธของฉันเองอะนะ
เจ๋งนายสามารถเซตบล็อกพวกนี้ทำให้อยู่ในฐานของฉันมันเป็นบล็อกทองเลยนะเนี่ย
ใช่แน่นอนมันคือบล็อกที่รวยที่สุดเอาล่ะเราไปลุยกันเถอะ
โว้วดูนั่นสิลูกน้องของผมมันโคตรเจ๋งเลยนะทุกคน
เฮ้ยนี่มันตัวอะไรอีกวะเนี่ย
เฮ้ยลุงเบิร์ตตกใจเลยนะสิ
นี่มันอูดินดินดินดุนที่สามารถแบกทองได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีมูลค่ามหาศาลแน่ๆเลยเฮ้ยจะไปไหนเนี่ยฮะโอ้มาอยู่ในฐานของฉันอย่างนั้นเหรอ
<laughs> เป็นไงล่ะเฮ้ยลุงเบิร์ตคงชอบเลยนะสิ
เฮ้ยฉันบอกเลยนะโอ้ยเดี๋ยวนายยิงอะไรวะเนี่ยว้าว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 อะไรกันเนี่ยบล็อกทองอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยมันโคตรเจ๋งเลยนะ
เอาล่ะฉันจะ drop ทองให้แกนะไอ้แกเฮ้ยด่าฉันแกได้ไงว้าวว้าวอะไรกันเนี่ยมันมันมากมายเกินไปแล้วนะฉันคิดว่าพอแล้วล่ะนะ
<laughs> ผมชอบเลยนะสิ
เฮ้ยนี่แกทำอะไรเนี่ยมันมากเกินไปแล้วล่ะนะเฮ้ยเดนเดนดุนเออเดี๋ยวนะไม่อยู่ในฐานของฉันอย่างนั้นเหรอ
<laughs> Sammy เป็นไงล่ะ
Sammy นี่แกทำอะไรเนี่ย
นี่แก drop พลังให้ฉันด้วยอย่างนั้นเหรอ
โอ้ช่วยยิงให้ฐานนี่มันพังหน่อยนะเฮ้ยพวกแกทำอะไรเนี่ยดูฐานของฉันสิบล็อกเต็มไปหมดเลยนะ
เอาล่ะฉันยิงด้วยแล้วกันนะลุงบ๊วยผมขอโทษนะ
เอออะไรกันเนี่ย
<laughs> อุดินดุนเฮ้ยนายทำบ้าอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยนี่แกทำบ้าอะไรเนี่ยไอ้ Sammy
เฮ้ยฉันกำลัง drop ทองให้นายอยู่ไงไอ้แกลุงบ๊วย
เฮ้ยนี่แกชะนี่แกกำลังแกล้งฉันอยู่นั่นเนี่ยเออไม่นะ
<laughs> เอาล่ะเอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมก็ได้แกล้งลุงบ๊วยจนแบบว่าเฮ้ยไม่อยากจะเชื่อกับ Sammy แล้วละสินะเอาล่ะแต่ผมนั้นจะกลายร่างเป็นตัวผมนั่นเองอะนะทุกคนและแน่นอนผมจะให้ลุงบ๊วยนั้นอืมตกใจนิดนึงอะนะเพราะผมนั้นจะเอา six seven แล้วก็ช้างสตรอเบอรี่สองตัวเฮ้ยแล้วก็จากนั้นผมจะวางในฐานของผมทำให้ลุงบ๊วยนั้นตกใจแน่ๆว่าทำไมผมถึงได้ตัวละครพวกนี้มาน่ะและแน่นอนลุงบ๊วยจะอิจฉาผมนะสิเอาละวางช้างไว้ตรงนี้นี่นี่นะเป็นไงล่ะนี่คือช้าง elephant ที่ผมนั้นมีสองตัวแล้วก็จากนั้นคือ six seven ที่ผมมีถึงสองตัวแล้วมันก็โคตรโหดเลยนะเนี่ย <laughs> เป็นไงล่ะเอาล่ะลุงบ๊วยคงตกใจแน่ๆถ้าผมรวยขนาดนี้นะ
เฮ้ย JEDETV นี่มันอะไรกันเนี่ย
<laughs> แน่นอนลุงบ๊วยที่ลุงบ๊วยเห็นแต่มันไม่ใช่ตาฝาดอย่างแน่นอนอ่ะนะ
โอ้นี่มันช้างสตรอเบอรี่ถึงสองตัวเลยอย่างนั้นเหรอนี่แกหามาจากไหนวะเนี่ยฮะ
อืมผมหามาจากไม่สิผมไม่ได้หามันเลยนะเพราะว่า Sammy มันแจกให้ผมอ่ะนะ
จะบ้าตายนะมันแจกจริงอย่างนั้นเหรอทำไมลุงบ๊วยไม่เคยได้จากมันเลยเนี่ยแถมยังโดนแกล้งอีกเนี่ย
<laughs> เออผมคิดว่าน่าสงสารลุงบ๊วยชะมัดเลยนะ
อ๋อฉันคิดว่าชั้นสองมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยอย่าไปขึ้นไปนะจะทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยฉันขอดูหน่อยสิโอ้อะไรกันเนี่ยจะบ้าตายนี่นายมีแอดมินถึงสี่ตัวเลยอย่างนั้นเหรอนี่มัน Sammy มินิที่ที่มีมูลค่ามากที่สุดในเกมแล้วตอนนี้น่ะ
แน่นอนนะลุงบ๊วยลุงบ๊วยไม่ต้องเป็นห่วงนะ
ว้าวนี่มันมังกรด้วยนะบ้าอะไรกันเนี่ยเฮ้ยฉันขอขโมย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยฉันขอนาย JEDETV
เฮ้ยลุงบ๊วยขอร้องล่ะเฮ้ยเอาคืนมานี่นะ
เอาอะไรกันเนี่ย
เอาคืนมาเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาคืนไปเลยไป
เออโอ้ยอย่ามาขโมยอย่างนี้สิมันอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ยฉันมันตกหล่นไปแล้วนะอยู่ในในฐานของแกนั่นแหละ
จริงหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ว่าโดนแกล้งนะโอ้ยใจสั่นแวบเลยนะเนี่ยถ้าผมโดนขโมยแล้วก็ลุงบ๊วยน่าจะเป็นคนที่รวยที่สุดในไม่กี่วันเลยล่ะนะเฮ้ยเอาล่ะเอาล่ะตอนนี้ผมคิดว่านะผมจะแกล้งลุงบ๊วยเป็นครั้งสุดท้ายละแล้วก็จะรวยที่สุดในเกมนี้
อ๋ออย่างนั้นเหรอแกแกแกล้งลุงบ๊วยอย่างนั้นเหรอ
อืมใช่จริงๆแล้วฉันคือ Sammy เองนะ
เป็นไปได้ยังไงกันเนี่ย
ใช่เพราะว่าฉันฉันซื้อ item อ่า admin boost มานะเอาล่ะทุกคนผมนั้นจะอัปเกรด spider Sammy ของผมนั่นเองแล้วก็ให้มันนั้นแข็งแกร่งเฮ้ยรีบมาเร็วเข้าเพื่อนเป็นไงบ้างเนี่ยนายสบายดีหรือเปล่า
ว้าวฉันเบื่อชะมัดเลยเนี่ยฉันเป็นลูกน้องของนายแต่ฉันไม่สามารถเออเดินตามนายได้เนี่ยนะ
เอาล่ะเอาล่ะตอนนี้ฉันกลายมาเป็น Sammy แล้วล่ะนะแล้วก็จากนั้นนะนะฉันจะเสกให้นายนั้นกลายเป็น Sammy spider ที่แข็งแกร่งที่สุดนะนะ
โอ้อย่างนั้นเหรอ
ใช่แน่นอนแต่นายต้องสัญญานะว่าต้องทำให้ลุงบ๊วยนั้นตกตะลึงแล้วก็แกล้งให้สำเร็จให้ได้นะ
โอ้แน่นอนสิฉันจะทำมันให้สำเร็จเลยล่ะฉันพร้อมแล้วละกันฉันพร้อมไม่ไหวแล้วที่จะเติบโตและเป็นตัวที่แข็งแกร่งให้นายนะ
แน่นอนเพียว้าวดูนี่สินี่มัน Sammy spider ที่โคตรแข็งแกร่ง
ว้าวตัวของฉันมันโคตรแข็งแกร่ง
เลยนะเนี่ยเป็นไงล่ะทุกคนว้าวผมนี่อัปเกรดทำให้สัตว์เลี้ยง spider ของผมนั้นเป็น rainbow เลยนะเนี่ย
ว้าวอะไรกันเนี่ย Sammy ลูกน้องของนายมันโคตรเจ๋งเลยนะเนี่ยเฮ้ยถ้ามันเป็นโมเดลของพวกเราแล้วก็คงรวยตายแน่ๆเลย
ไม่ต้องเป็นห่วงนะพวกนายก็จะได้รับนั่นเองอะนะเฮ้ยดูนี่สิผมบอกเลยตอนนี้นะผมจะแกล้งลุงบ๊วยโดยที่ว่าจะเอาตัวละครของผมนั้นกลายเป็นลูกน้องของ Sammy ว้าวดูนั่นสิพลังอย่างนั้นเหรอนายมอบพลังให้ฉันอย่างนั้นเหรอว้าวดูเหมือนว่าอะไรกันเนี่ยพลังโอ้ฉันยิงออกมาเป็นมังกรอย่างนั้นเหรอแล้วก็จากนั้นก็เป็นช้าง elephant มันบ้าอะไรกันเนี่ยลูกน้องของฉัน
ว้าวอะไรกันเนี่ย เจที วี อ้าวไม่ใช่ เจทที วี สิไอ้ Sammy
รู้ชื่อผมได้ไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะไม่นะ
เอ่ออะไรกันเนี่ย
แน่นอนนะลุงบ๊วยนี่คือลูกน้องของ Sammy ของฉันนั่นเองอะนะ
เฮ้ย Sammy นี่แกแกล้งฉันอีกหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เฮ้ยดูนี่สิลูกน้องของฉันนั้นสามารถปล่อยมังกรแล้วก็ปล่อยช้างให้นายเลยนะ
โว้อย่างนี้นายจะไม่แกล้งฉันแล้วใช่ไหมแน่นอนฉันก็คงจะรวยเลยนะสิฮ่าฮ่าฮ่า
แน่นอนนายจะรวยที่สุดนะลุงบ๊วย
ว่าแต่ เจที วี มันหายไปไหนเนี่ยฮะ
โอ้เดี๋ยวนะลูกน้องของฉันมันยิงฉันทำไมกันเนี่ย
โอ้ไม่นะมันยิงไม่หยุดเลยนะเหมือนกับว่ามันปล่อยเงินแบบมหาศาลให้กับฉันนะนะ
ใช่แล้วล่ะนะลุงบ๊วยไม่ต้องเป็นห่วงนะ <laughs> ครั้งนี้นะลุงบ๊วยจะไม่โดนแกล้งต่อไปแล้ว
อ๋อหมายความว่าไงเนี่ย
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันคือฉันเองอะนะ
โอ้ไม่นะไอ้ เจทที วี อย่างนั้นเหรอเฮ้อไม่นะเฮ้ย
<laughs> ทุกคนกดไลค์